สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับคลิปนี้ วันนี้ช่างแหล่ปทุมจะพามาดูโครงสร้าง PCX ครับ รื้อมาแล้วมีอะไรบ้างครับผม ทำไมมันราคาแพงจัง รถคันนี้ผมก็ได้รื้อชุดสีออกมา ว่าจะเอาไปทำสีใหม่ทั้งคันครับผม ก็ใช้เวลารื้อก็พอสมควรอยู่นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม ผมก็ได้รื้อออกมาหมดทุกชิ้นส่วนแล้วนะครับ เรามาดูโครงสร้างข้างในว่ามันมีอะไรบ้างครับผม ตรงนี้เป็นแตร แต่จะเอาซ่อนไว้ด้านในนะครับผม ตัวนี้ก็ถังน้ำมัน PCX เปิดถังน้ำมันเติมอยู่ตรงคอนโซลหน้ารถนะครับผม ถังน้ำมันก็ใหญ่พอสมควรจุได้น้ำมันก็เกือบ 10 ลิตรนะครับผม อันนี้ก็เป็นสายเวลาเราเปิดเบาะ เปิดเติมน้ำมันครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วเรากดปุ๊บ ไอ้ตรงนี้มันจะเด้งออกมาครอบถังน้ำมัน ตัวสวิตช์กุญแจ ไอ้สายตัวนี้ครับ จะเป็นสายโยงมาเปิดเบาะนะครับ สายนี้โยงมาด้านหลัง มาตรงนี้ครับ มาตรงที่ล็อกเบาะ ถังน้ำยาหล่อเย็นก็เอาไว้ใกล้ๆกับหม้อน้ำครับ ตัวนี้เป็นปี 2017 ถ้าปี 2019 ถังน้ำยาหล่อเย็นจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผม เขาย้ายตำแหน่ง อันนี้เป็นกล่องควบคุมครับ กล่อง ECU กล่องหัวใจหลักของเขา ตัวนี้ถ้าพังมาก็หลายพันครับผม ค่อนข้างจะแพงน่าดู ดูด้านหน้าครับ ตาไฟทะลุออกมาก็คล้ายๆกับเอเลี่ยนครับผม ก็ทุเรศยังไงไม่รู้ หลังจากทำสีเสร็จแล้วผมจะประกอบมาให้ชมนะครับว่าเขาจะสวยขนาดไหนครับ ตอนนี้เจ้าของรถก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรครับผม ก็คิดๆอยู่ ไม่แน่อาจจะเป็นสีชมพูครับผม ทั้งคัน ตัวนี้เป็นส่วนคอนโซลหน้าครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวเปิดเบาะ ตัวเปิดฝาถังน้ำมันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ